นะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ DTF A3 นะครับซึ่งคุณลูกค้าใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับหัวพิมพ์เขาจะมีตะกอนสะสมมาค้างอยู่ที่หน้าหัวพิมพ์ลูกค้าจะเจอปัญหาเกี่ยวกับปริ้นออกมาแล้วเลอะนะครับวันนี้ทางเรานะครับ IDO4IDEA จะมีวิธีแก้ไขเบื้องต้นให้กับคุณลูกค้านะครับสามารถแก้ไขได้เองเลยที่บ้านนะครับด้วยไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆนะครับขั้นตอนที่1นะครับเมื่อพบงานออกมาลักษณะประมาณนี้แล้วนะครับให้ยกเลิกงานก่อนนะครับกดปุ่มที่ถังขยะนะครับยกเลิกงานออกมาเลยเสร็จแล้วให้ทำการปิดเครื่องนะครับขั้นตอนต่อไปให้ คุณลูกค้าเปิดเครื่องพิมพ์1ครั้งนะครับ สังเกตดูตรงหัวพิมพ์นะครับพอเริ่มขยับไปทางด้านซ้าย หัวพิมพ์เริ่มขยับทางด้านซ้ายคือรีบถอดปลั๊กออกเลย นะครับเป็นปลั๊กที่เราเสียบระหว่างปรินเตอร์กับปลั๊กไฟนะครับก็คือหัวพิมพ์เขาจะถูกปลดล็อกมาเป็นอิสระเราสามารถ ขยับได้นะครับอันนี้เป็นวิธีการปลดล็อกหัวพิมพ์นะครับสิ่งที่เราต้องตรวจเช็คนะครับลำดับต่อไปคือชุดดูดหมึกนะครับด้านขวาของเครื่องนะครับที่สัมผัสกับหัวพิมพ์นะครับด้านขวาด้านล่างสังเกตดูนะครับว่ามันจะสกปรกมากนะครับในกรณีที่เราใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับน้ำหมึกทั้งหมดนะครับที่หัวพิมพ์ถูกเดนทิ้งออกมานะครับจะไปสะสมนะครับอยู่ตรงบริเวณชุดดูดหมึกนะครับสังเกตได้จากตรงนี้นะครับขอบข้างนะครับตรงนี้นะครับสังเกตดูว่าจะเป็นนะครับเหนียวเหนียวนะครับรอบๆข้างนี้นะครับใช้สำลีก้านนะครับหรือว่า cotton bud นะครับ ถ้ามีสำลีก้านแบบผ้านะครับจะดีมากเพราะว่าจะไม่มีเส้นใยเลยนะครับส่วนถ้าเป็น cotton bud ต้องระวังเส้นใยไปติดตรงนี้แล้วก็จะไปติดหน้าหัวพิมพ์นะครับแนะนำเป็นสำลีก้านแบบนี้จะเหมาะที่สุดนะครับ คือชุบแอลกอฮอล์นะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไล่เช็ดทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลยนะครับบริเวณนี้ นะครับเช็ดออกให้หมดและส่วนที่2ของตรงนี้ก็คือจะเป็นยางปาดนะครับที่สัมผัสกับหน้าหัวพิมพ์นะครับเดี๋ยวช่างจะเขี่ยให้ดู ครับคือลักษณะการเขี่ยก็คือเขี่ยขึ้นมาทางดันไปทางด้านในตัวเครื่องเลยนะครับสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับจะมีเศษหมึกที่ผ่านการใช้งานแล้วออกมา หมึกชิ้นนี้ตัวนี้นะครับจะทำให้งานของคุณลูกค้าเนี่ยครับอาจจะมีรอยขีดข่วนหรืออะไรบนตัวเนื้องานซึ่ง เขาตัวนี้ครับเหนียวๆเนี่ยจะไปติดอยู่ที่กับหน้าหัวพิมพ์ใต้ล่างหัวพิมพ์นะครับแล้วก็จะถูไปถูมาถูไปถูมาทีนี้งานของคุณลูกค้าก็จะเละไปเลยนะครับนำออกให้หมดเลยนะครับสำหรับเศษตะกอนแบบนี้นะครับเอาออกให้เกลี้ยงเลยและทำความสะอาดบริเวณยางปาดให้สะอาดนะครับทั้งหมดเลยนะครับบริเวณรอบข้างด้วยก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับยางปาดนะครับที่สะอาดส่วน ชุดดูดหมึกนะครับเรามีวิธีทำความสะอาดเสริมเข้าไปนะครับเบื้องต้นใช้ syringe นะครับ syringe ต่อท่อนะครับในกรณีท่อแบบนี้คุณลูกค้าสามารถหาซื้อได้นะครับ ท่อมาต่อกับ syringe ถ้าไม่มีติดต่อทางบริษัทนะครับหรือจะเข้ามารับที่บริษัทได้นะครับในกรณีที่คุณลูกค้าต้องการนำไปใช้งาน เบื้องต้นดูดแอลกอฮอล์ขึ้นมาครับประมาณ5 cc ถึง10 cc นะครับแอลกอฮอล์หยดลงไปเลยนะครับฉีดลงไปบริเวณ ชุดดูดหมึกเลยนะครับทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง นะครับตัวแอลกอฮอล์นี้ก็จะไปละลายเศษ ตะกอนหมึกที่แข็งตัวบริเวณชุดดูดหมึกนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เสียบปลั๊กตัวเครื่องพิมพ์สำหรับชุด maintenance เครื่อง3สวิตช์นี้นะครับเป็น White Ink Circulation และ flush นะครับทางเราต่อบอร์ดแยกนะครับบอร์ดควบคุมไฟแยกออกมาก็คือไม่ต้องเปิดตัวเครื่องนะครับสามารถใช้งานทั้ง3สวิตช์นี้ได้เลยนะครับต่อไปวิธีการทำความสะอาดก็คือเปิด flush 1ครั้งตอนที่เราแช่ น้ำยาแอลกอฮอล์อยู่นะครับแอลกอฮอล์ก็จะถูกดูด นะครับถูกดูดออกมา drain ทิ้งที่แทงทิ้งหมึกด้านหลังตัวเครื่องทำแบบนี้ซ้ำๆหลายๆรอบนะครับซึ่งอาจจะทำให้ชุดดูดหมึกและก็ปั๊มดูดนะครับของเราสะอาดวิธีนี้สามารถทำได้ นะครับ2อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับวิธีการทำความสะอาดชุดดูดหมึกนะครับจะช่วยลดการตกตะกอนของหน้า หัวพิมพ์นะครับไม่ให้หัวพิมพ์แข็งตัวไม่ให้หัวพิมพ์ตันหรือว่าตะกอนไปติดหน้าหัวพิมพ์สำหรับรุ่นนี้นะครับสวิตช์ flush นะครับ ถ้ากดแล้วจะดูดทันทีนะครับ สังเกตดูนะครับแอลกอฮอล์จะถูกดูดจนสะอาดเลยอันนี้ก็คือชุดดูดหมึกของคุณลูกค้าไม่ตันนะครับสามารถใช้งานได้ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปที่ต้องเช็คนะครับก็คือใต้หัวพิมพ์เลื่อนหัวพิมพ์มาตรงกลางนะครับตรงนี้สามารถเช็คได้เลยว่า ใต้นี้นะครับใต้ตัวเครื่องนะครับจะเป็นช่องว่างสามารถตรวจเช็ค ใต้หัวพิมพ์นะครับว่ามีคราบสกปรกติดอยู่หรือเปล่า นะครับ ค่อนข้างสกปรกมากนะครับ ใต้หัวพิมพ์นะครับสังเกตดูใต้หัวพิมพ์นะครับตรงบริเวณนี้นะครับอันนี้คือใต้หัวพิมพ์ทั้งหมดเลยที่มีคราบสกปรกติดอยู่ นะครับอันนี้เราสามารถ maintenance เองได้ที่บ้านคือ สำลีก้านหรือสำลีใบพายนะครับที่เป็นเศษผ้านะครับสามารถเช็ดออกครับแล้วก็จะเจอคราบแบบนี้นะครับติดอยู่ที่ใต้หัวพิมพ์ซึ่งถ้าเกิดมีคราบแบบนี้ติดอยู่ใต้หัวพิมพ์ตัวเนื้องานของคุณลูกค้าก็จะตัวงานก็จะเสียไปเลยนะครับเบื้องต้นถ้าหากคุณลูกค้าสามารถดูแลเองที่บ้านได้นะครับก็คือทำวิธีนี้ บ่อยๆนะครับสักอาทิตย์2อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อคุณลูกค้าทำความสะอาดเครื่องนะครับตัวหัวพิมพ์ตัวชุดดูดหมึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนของการรันเครื่องเก็บนะครับหมายความว่าต้องแผ่นยางปาดหมึกตัวนี้นะครับกลับลงล็อกเดิมก่อนนะครับคือด้วยการดันลงไปนะครับเคลียร์ลงไปให้เข้าล็อกเดิมนะครับที่เราเปิดเครื่องมาเมื่อสักครู่นี้ถ้าไม่เก็บกลับก็คือเครื่องเขาก็จะ error ไฟกระพริบ2ดวงนะครับขั้นตอนนี้สำคัญห้ามลืมนะครับเก็บกลับให้เขาลงล็อกไปเหมือนเดิม ทำการเปิดเครื่อง1ครั้งนะครับเปิดเครื่องพิมพ์แล้วรอจนกว่าไฟสีเขียวสถานะไฟสีเขียวจะนิ่งสนิทนะครับระหว่างนี้ก็คือตัวเครื่องเขาจะทำการทำความสะอาดหรือ clean ของเขาไป1ครั้งใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 นาทีนะครับไปที่ หน้าต่างของ LIB บริเวณกระดาษว่างๆนะครับ คลิกขวา นะครับแล้วไปที่คำสั่ง Head Cleaning นะครับคำสั่งนี้เป็นคำสั่งช่วยดึงหมึกเข้าตลับนะครับ แล้วก็ช่วยทำความสะอาดตลับอีกครั้งหนึ่งนะครับคำสั่งนี้สามารถ สั่งได้ในทุกๆวันนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องสั่งเฉพาะตอน ที่เกิดปัญหานะครับ อันนี้จะช่วยให้น้ำหมึกเขาโฟหน้าหัวพิมพ์ก็คือจะ ลดการตกตะกอนนะครับ สาเหตุ อันเกิดสาเหตุ สีขาวออกไม่ดี สีออกไม่ดีนะครับคำสั่งนี้สามารถ ใช้ได้เลยนะครับ ในทุกๆวันก่อนการเริ่มงาน นะครับ คลิกเลย Head Cleaning และตอบ yes นะครับ ระหว่างนี้ตัวเครื่องเขาจะทำการ ทำความสะอาดหัวพิมพ์5นาทีนะครับ5-10 นาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับ การสั่งงานการล้าง cleaning ของตัวเครื่องเองนะครับ อันนี้เรารอจนกว่าตัวเครื่องจะทำการล้างหัวเสร็จ นะครับ แล้วลอง test print ดูนะครับ